สวัสดีค่ะ วันนี้เราลองมาดูเป็น IELTS Reading กันบ้างนะคะ อของวันนี้เราจะเน้นเป็น True False Not Given มันคือ part หนึ่งในข้อสอบ Reading นะคะ ที่หลายๆ คนจะรู้สึกว่ามันยาก โดยเฉพาะข้อที่ต้องตอบเป็น not given นะคะ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนเนาะว่าทั้ง สามคำนี้มันคือยังไงนะคะ เริ่มจากคำแรกนะคำว่า true นะคะ true ก็คือหมายถึงข้อมูลในโจทย์ตรงตามข้อมูลใน passage นะคะ false ก็คือหมายถึงข้อมูลในโจทย์ตรงกันข้ามหรือขัดแย้งกับข้อมูลใน passage นะคะ แล้วก็ not given ค่ะ อันนี้หมายถึงสิ่งที่อยู่ในโจทย์ไม่สามารถหาเจอใน passage อันนี้จะตอบเป็น not given โอเค เราลองมายกตัวอย่างแบบง่ายๆกันสักนิดหนึ่งเพื่อให้เข้าใจ สามคำนี้ให้มากขึ้นนะคะ ตัวอย่างที่ หนึ่ง passage พูดถึงนาย A passage บอกว่านาย A อาศัยอยู่ในประเทศไทย โจทย์ข้อที่ หนึ่ง บอกว่า นาย A อาศัยอยู่ในประเทศไทย ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือข้อนี้จะตอบเป็น true เพราะว่าข้อมูลในโจทย์กับใน passage มันไม่ได้ขัดแย้งกัน ตัวอย่างที่ สอง ข้อมูลใน passage เหมือนเดิมเลยคือนาย A อาศัยอยู่ในประเทศไทย โจทย์บอกว่านาย A อาศัยอยู่ที่ประเทศอังกฤษ ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือตอบ false นะคะ เพราะว่าอังกฤษกับไทยคนละประเทศกัน คือการที่เราจะตอบ false อะค่ะ มันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่มันแย้งหรือว่าแบบตรงกันข้ามกันแบบชัดเจนเลย ตัวอย่างที่ สาม passage คนเดิมค่ะ นาย A อาศัยอยู่ในประเทศไทย โจทย์บอกว่านาย A อาศัยอยู่ที่เชียงใหม่ ข้อนี้จะตอบเป็น not given หลายคนอาจจะงงนะว่า เอ๊ะ เชียงใหม่มันก็อยู่ในประเทศไทยไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงตอบ not given เหตุผลเป็นเพราะว่าการที่ passage เขาพูดว่านาย A อยู่ประเทศไทยอะค่ะ เขาอาจจะไม่ได้อยู่เชียงใหม่ก็ได้ เขาอาจจะอยู่กรุงเทพ เขาอาจจะอยู่ภูเก็ต เขาอาจจะอยู่ขอนแก่น ดังนั้นเราจึงไม่สามารถสรุปเอาเองได้ว่าผู้ชายคนนี้อยู่เชียงใหม่ เพราะว่าข้อมูลใน passage เขาไม่ได้ระบุจังหวัด ใน passage เขาบอกแค่ว่าคนคนนี้อาศัยอยู่ในประเทศไทย อันนี้ก็คือจะต้องตอบเป็น not given ตัวอย่างเพิ่มเติมสักนิดหนึ่ง ข้อมูลใน passage พูดถึงนาย A คนเดิมเลย passage บอกว่านาย A มีลูกสองคน โจทย์ค่ะ บอกว่านาย A มีลูกสองคน ผู้ชายคนหนึ่ง ผู้หญิงคนหนึ่ง ถ้าเป็นข้อแบบนี้ก็ต้องตอบเป็น not given เช่นกันนะคะ ถึงแม้ว่าตรงส่วนที่บอกว่าเขามีลูกสองคนน่ะ มันจะตรงกับใน passage แต่ว่าใน passage อะค่ะ ไม่ได้ระบุเพศของลูกเขา การที่ passage บอกว่าเขามีลูกสองคนเนี่ย มันหมายถึงว่าลูกสองคนเนี่ยอาจจะเป็นผู้ชายทั้งคู่ อาจจะเป็นผู้หญิงทั้งคู่ หรือว่าอาจจะเป็นผู้ชายคนหนึ่งหรือผู้หญิงคนหนึ่งจริงๆก็ได้ แต่ว่าเราไม่รู้ใช่ไหมคะ พอ passage เขาให้ข้อมูลมาแค่เนี้ย แค่บอกว่าคนคนนี้มีลูกสองคน เออ ดังนั้นถ้าเจอโจทย์แบบนี้ค่ะ เราไม่สามารถสรุปเอาเองได้ เราก็เลยต้องตอบเป็น not given นะคะ โอเค ยกตัวอย่างแบบนี้อาจจะดูเหมือนง่าย แต่ว่าเวลาเจอข้อสอบจริงเนี่ย เราโดนบีบด้วยเวลาที่มันกระชั้น แล้วก็เจอศัพท์ยาก แปลไม่ออกบ้างต่างๆ นานานะคะ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างจากข้อสอบจริงกัน สิ่งที่อยู่ในหน้าจอตอนนี้คือเป็นข้อสอบที่ตัดตอนมาจากตัวเต็ม เกริ่นแบบนี้ก่อนว่า passage ตัวเต็มเนี่ยค่ะ เป็น passage เกี่ยวกับเรื่อง cinnamon หรือว่าอบเชย ใน passage เต็มเนี่ยเขาจะไล่มาตั้งแต่เรื่องประวัติเลยว่า cinnamon มีบทบาทอะไรยังไงบ้างตั้งแต่ยุคโบราณ แต่ว่าตรงโจทย์ที่เรากำลังดูกันเนี่ยค่ะ มันคือส่วนที่พูดถึงเรื่องการค้า cinnamon ในช่วงประมาณศตวรรษที่ สิบหก สิบเจ็ด แถวๆนี้นะคะ เวลาเจอข้อสอบ reading นะคะ ให้พยายามไปดูโจทย์ก่อนเสมอ โจทย์ข้อนี้บอกว่า The Portuguese had control over the cinnamon trade in Ceylon throughout the sixteenth century. พอเจอโจทย์ให้เราลองวงกลมหรือว่าไฮไลท์เฉพาะตรงคำสำคัญก่อน อย่างเช่น เขาพูดถึง the Portuguese พูดถึง control พูดถึง the cinnamon trade การค้า cinnamon หรือว่าอบเชย มีสถานที่ด้วยเนาะก็คือ in Ceylon แล้วก็มีระยะเวลานะคะก็คือ throughout the sixteenth century เราลองค่อยๆ แบ่งโจทย์ของเราออกเป็นก้อนๆนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เทียบได้ทีละจุด สิ่งสำคัญของการทำ IELTS Reading ก็คือให้เราพยายามเทียบคำให้ได้ ก็คือหมายถึงว่าเทียบคำระหว่างโจทย์กับใน passage นะคะ ตรงนี้นะคะพี่บางทำไว้แยกเป็น ห้า สี เราลองเอาข้อมูลในนี้ไปเทียบกับใน passage ของเรากัน คือจากใน passage ตัวเต็มทั้งหมดเนี่ย paragraph เนี้ยเป็นจุดแรกที่เริ่มพูดถึง the Portuguese เขาปรากฏอยู่ตรงนี้เลยต้น paragraph ที่บอกว่า Portuguese traders arrived on the island of Ceylon in the Indian Ocean toward the end of the fifteenth century ก็คือเป็นการเกริ่นก่อนว่าโอเคนะ มีชาวโปรตุเกสที่เป็น traders ก็คือเป็นพ่อค้าเนี่ยค่ะ เขามาถึงเกาะซีลอนในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบห้า ก็คือเนี่ยค่ะ เราเจอเกาะซีลอนด้วย เราก็ค่อยๆ ไล่สายตาลงมา เราจะเจอหลายจุดเลยที่เขาพูดถึง the Portuguese นะคะ ก็จะมีอ่ะมีตรงนี้ แล้วก็ไล่มานะ ก็จะมีตรงนี้อีก ทีนี้สังเกตนิดนึงว่าตรงบรรทัดนี้นะคะ ที่เมาส์วนอยู่รอบๆเนี่ย มันมีเลขปีค่ะ หนึ่งห้าหนึ่งแปด fifteen eighteen ตรงนี้เขาบอกว่า in fifteen eighteen the Portuguese built a fort on Ceylon ทำไมตรงนี้ถึงสำคัญ ปี หนึ่งห้าหนึ่งแปด อันนี้ถือเป็นช่วงต้นของศตวรรษที่ สิบหก เราลองมาทำความเข้าใจคำว่าศตวรรษที่ สิบหก กันสักนิดหนึ่ง ศตวรรษที่ สิบหก ไม่ได้หมายถึงปี หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ ถึง หนึ่งหกเก้าเก้า ไม่ใช่นะคะ ศตวรรษที่ สิบหก หมายถึง หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ ถึง หนึ่งห้าเก้าเก้า ดังนั้น หนึ่งห้าหนึ่งแปด ที่อยู่ตรงนี้ค่ะ ถือเป็นช่วงต้นของศตวรรษที่ สิบหก ตอนนี้ในโจทย์นะคะท้ายโจทย์ข้อหนึ่ง มันมีคำว่า throughout อยู่ คำว่า throughout อันนี้หมายถึงตลอดทั้ง เพราะฉะนั้น throughout the sixteenth century จึงหมายถึงตลอดทั้งศตวรรษที่ สิบหก ลองเช็คข้อมูลของ หนึ่งห้าหนึ่งแปด สักนิดหนึ่งนะคะ เขาบอกว่า the Portuguese built a fort on Ceylon which enabled them to protect the island, so helping them to develop a monopoly in the cinnamon trade. Keyword อยู่ตรงนี้เลย helping them to develop a monopoly. Monopoly มันคือการผูกขาดการค้า การที่ชาวโปรตุเกสเข้ามาผูกขาด cinnamon trade แปลว่าเขามี control ดังนั้นตรงนี้เราเจอจุดเทียบเพิ่มอีกหนึ่งจุดแล้ว ก็คือ control เทียบได้กับ monopoly แล้วก็ถัดจากคำว่า monopoly ก็คือเนี่ยค่ะ เราเจอ the cinnamon trade คือถ้าสมมติว่าเราแปลคำว่า monopoly ไม่ออก เรามาดูด้านหลังนี้เพื่อช่วยก็ได้ค่ะคำว่า generate แปลว่าสร้าง มันใช้กับการสร้างผลกำไรสร้างรายได้ก็ได้ด้วยเช่นกัน generate very high profits ก็คือทำกำไรได้มาก คือการที่เขาเข้ามาค้าขาย cinnamon เนี่ยค่ะ มันทำให้เขาทำกำไรได้มากนั่นเอง การที่ทำกำไรได้มากเนี่ยค่ะ มันสื่อเป็นเป็นในว่าชาวโปรตุเกสอ่ะเขาเหมือนควบคุมการค้าอันนี้อยู่ การค้า cinnamon นะคะแปลว่าตอนนี้ช่วงต้นศตวรรษที่ สิบหก เราเจอข้อมูลแล้วเนาะว่าอ่ะชาวโปรตุเกสเขาเข้ามาควบคุม cinnamon trade จริงๆ ทีนี้เราต้องหาช่วงปลายศตวรรษด้วยนะคะ เราก็มาเจอข้อมูลตรงนี้ค่ะ In the late sixteenth century, for example, they enjoyed a tenfold profit when shipping cinnamon over a long journey of eight days from Ceylon to India. Tenfold profit คืออะไร Profit คือผลกำไรใช่ไหมคะ Tenfold อันนี้คือ สิบ เท่า ปลายศตวรรษที่ สิบหก พวกเขา enjoy ก็คือเหมือนกับว่าเสวยสุขอยู่กับผลกำไรที่มันได้มากกว่าเดิม สิบ เท่า ถามว่าผลกำไรนี้ได้จากอะไร ได้จากการส่ง cinnamon ไปขายที่อินเดีย แปลว่าช่วงปลายศตวรรษที่ สิบหก เขาก็ยังคงมี control ยังคงเหมือนกับเป็นใหญ่ในเรื่องการค้า cinnamon โอเค ชาวโปรตุเกสเขา had control เขาเข้ามาควบคุม the cinnamon trade จริงๆ ที่ซีลอน ตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ สิบหก ไปจนถึงช่วงปลายศตวรรษที่ สิบหก คือข้อมูลในโจทย์ข้อหนึ่งอะตรงตามใน passage หมดเลย ดังนั้นข้อนี้เราก็เลยจะตอบเป็น true นั่นเองค่ะ อันนี้คือตัวอย่างของคำตอบที่เป็น true นะ คือมันจะเทียบได้หมดเลย ถึงแม้ว่าโจทย์กับ passage จะไม่ได้ใช้คำเดียวกันทั้งหมด แต่ว่าพอเราอ่านมันจะสื่อความหมายออกมาแบบเดียวกัน ทีนี้เรามาดูข้อ สอง กันนะคะ ข้อ สอง โจทย์บอกว่า the Dutch took over the cinnamon trade from the Portuguese as soon as they arrived in Ceylon เราก็จะลองมาแบ่งโจทย์เป็นก้อนๆกันก่อนเหมือนเดิมนะคะ ก็คือจะมี the Dutch นะคะ มี the Portuguese อ่ะ มีชนชาติสองชาติเลย จากนั้นเราเจอคำว่า took over แล้วก็ยังคงเจอ the cinnamon trade ลองดูเฉพาะตรงที่เราไฮไลท์สามสีไว้ก่อน เขาบอกว่าชาวดัตช์เนี่ยค่ะ เข้ามาเหมือนกับมาแย่งอะค่ะ cinnamon trade ไปจากชาวโปรตุเกสคำว่า took over หรือว่า take over เนี่ยค่ะ มันหมายถึงแย่งไปจัดการเอง เข้ามามีอำนาจเหนือ หรือว่าเข้ามาแทนที่ในแง่ที่ว่าเข้ามาบริหารแทนประมาณเนี้ยค่ะ ก็คือชาวดัตช์เขาเอา cinnamon trade ไปจากชาวโปรตุเกส ทีนี้โจทย์มันมีคำว่า as soon as as soon as คืออะไร มันคือทันทีที่ as soon as they arrived in Ceylon ทันทีที่พวกเขาเข้ามาถึงใน Ceylon สรุปคือโจทย์ข้อ สองกำลังบอกว่าชาวดัตช์เขาเข้ามาแย่ง cinnamon trade ไปจากชาวโปรตุเกสทันทีที่พวกเขามาถึง Ceylon แปลว่าตอนนี้เราต้องเช็คว่าชาวดัตช์เขา took over ไปทันทีเลยไหม คือพอเหยียบแผ่นดินซีลอนปุ๊บ ก็คือแย่งไปเลยหรือเปล่า เราลองมาไฮไลท์กันสักนิดนึงนะคะ ตรงจุดที่เป็นคำว่า the Dutch กับ the Portuguese โอเคนะคะจากนั้นนะคะเราลองดูซิว่ามันมีคำไหนไหมที่มันสื่อถึงการ took over ตรงช่วงสองบรรทัดแรกของ paragraph เนี่ยค่ะ เขาพูดถึงว่าชาวดัชเนี่ยมาถึงนะคะที่ Southern Asia ก็คือเอเชียใต้ในประมาณช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเจ็ด แต่ว่าเนี่ยพอเราลองเช็คดูนะคะ ตรงนี้คือเขายังไม่ได้บอกว่าชาวดัตช์มา took over ทันทีนะคะ มันมีแค่การ set their sights ลองดูตรงนี้กันนิดนึง They set their sights on displacing the Portuguese as kings of cinnamon. Set their sights แปลว่าเล็งเนาะตั้งเป้า เหมือนประมาณว่าเล็งไว้ว่าจะทำอะไร ส่วน displacing นะคะ verb displace มันแปลว่าแทนที่ ตรงนี้ค่ะก็เลยได้ความว่าตอนที่ชาวดัตช์เข้ามาถึงบริเวณเอเชียใต้เนี่ยค่ะ เขาแค่เหมือนเล็งว่าเขาต้องการจะเข้ามาชิงตำแหน่ง Kings of Cinnamon ไปจาก Portuguese แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นแค่การ set their sights ก็คือเป็นแค่การเล็งไว้ว่าจะทำสิ่งนี้ แต่ว่ายังไม่ได้ took over ได้จริงๆ เราก็ลองมาดูด้านล่างกันต่อ ตรง หนึ่งหกสี่ศูนย์ sixteen forty สิ่งที่เกิดขึ้นใน หนึ่งหกสี่ศูนย์ คือชาวดัชเนี่ยเขาเข้ามา broke the monopoly broke the monopoly มันคือเข้ามาทำลายการผูกขาดการค้า แล้วชาวดัชก็คือเข้ามา overran เข้ามา occupy their factories คือเหมือนเข้ามาจัดการเข้ามายึดโรงงานหมดเลยนะคะ จากนั้นในปี หนึ่งหกห้าแปด sixteen fifty-eight they had permanently expelled the Portuguese from the island นะคะ expelled มันคือแบบขับไล่ออกไป ก็คือชาวดัชเนี่ยไล่ชาวโปรตุเกสออกไปจากเกาะในปี หนึ่งหกห้าแปด นะคะ thereby gaining control of the lucrative cinnamon trade ดังนั้นพวกเขาก็เหมือนกับเข้ามา control เหมือนเข้ามาควบคุมการค้า cinnamon ที่มัน lucrative คำว่า lucrative คำนี้มันหมายถึงให้ผลกำไรดี แปลว่าข้อสองตอบอะไรเอ่ย ข้อสองต้องตอบเป็น false นะคะเหตุผลเป็นเพราะว่าโอเค เราเจอชาวดัตช์แล้วเราก็รู้ว่าชาวดัตช์เขามา took over การค้า cinnamon ไปจากชาวโปรตุเกสจริงๆ แต่สิ่งที่ทำให้ข้อสองเป็น false มันคือตรงคำว่า as soon as คือเขาไม่ได้ took over ไปทันทีที่เขามาถึงเนาะ เพราะว่าเขามาถึงตรงช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเจ็ด ใช่ไหมคะ ก็คือ สิบหก ต้นๆ ตอนนั้นคือแค่เล็งเฉยๆว่าจะเข้ามายึด แต่กว่าจะยึดได้จริงๆ คือเป็นช่วงนี้ค่ะ หนึ่งหกสี่ศูนย์ หนึ่งหกห้าแปด ซึ่ง หนึ่งหกสี่ศูนย์ หนึ่งหกห้าแปด มันไม่ใช่ต้นศตวรรษที่ สิบเจ็ด แล้ว ดังนั้นข้อสองมันผิดตรงคำว่า as soon as ข้อนี้ก็เลยตอบเป็น false นั่นเอง ถัดมาข้อสามนะคะ ข้อนี้บอกว่า the trees planted by the Dutch produced larger quantities of cinnamon than the wild trees โอเค เรามีคำว่า than ที่มาคู่กับคำว่า larger นะคะ larger than เวลาเจอคำเปรียบเทียบในโจทย์นะคะ ให้เราพยายามจับให้ได้ว่าเขากำลังเปรียบเทียบอะไรกับอะไร ในที่นี้เขากำลังเปรียบเทียบต้นไม้สองประเภทก็คืออันที่หนึ่ง The trees planted by the Dutch นะคะ ก็คือต้นที่ปลูกโดยชาวดัตช์กับ the wild trees คำว่า wild ในที่เนี้ยค่ะ ถ้าเราใช้กับพืชหรือใช้กับสัตว์เนี่ย มันหมายถึงที่มันอยู่หรือมันเติบโตเองตามธรรมชาติ ไม่ได้เป็นต้นไม้ที่เกษตรกรปลูก แล้วก็ไม่ได้เป็นสัตว์ที่อยู่ในฟาร์มนะคะ ดังนั้นข้อสามเนี่ยค่ะ เขากำลังเปรียบเทียบว่าต้นไม้ที่ปลูกโดยชาวดัตช์มันให้ผลผลิตเป็น cinnamon มากกว่าต้นไม้ที่เติบโตเองตามธรรมชาติ พอเราแบ่งโจทย์ได้แบบนี้ปุ๊บ เราก็ไปที่ passage นะคะ ลองดูซิว่าตรงไหนพูดถึงต้นไม้ที่ปลูกโดยชาวดัตช์และตรงไหนที่พูดถึง the wild trees ก็คือต้นไม้ที่มันขึ้นเองตามธรรมชาติ เราลองมาหาต้นไม้ทั้งสองประเภทจากใน passage กัน ต้นที่ปลูกโดยชาวดัตช์อยู่ตรงนี้นะคะ The Dutch began cultivating their own cinnamon trees. ชาวดัตช์เขาเริ่มปลูกต้น cinnamon เอง Cultivating นะคะมาจาก verb cultivate แปลว่าปลูก แล้วเราก็เจอ wild trees ตรงนี้นะคะ wild trees ก็คือต้นที่มันขึ้นเองตามธรรมชาติ ประโยคนี้นะคะที่มันขึ้นต้นด้วยคำว่า eventually มันมีต้นไม้สองประเภทเลย เราลองมาอ่านประโยคนี้กัน เขาบอกว่าสุดท้ายแล้วนะคะ ชาวดัตช์ก็ปลูกต้น cinnamon เอง to supplement the diminishing number of wild trees available for use คำว่า supplement ตรงนี้นะคะ มันแปลว่าเติมหรือว่าเสริมเข้าไป ประโยคนี้เขาบอกว่าชาวดัตช์เริ่มปลูกต้น cinnamon ขึ้นมาเองนะคะ เพื่อเหมือนกับว่าเอามาชดเชย ทดแทนจำนวน wild trees ที่มันลดจำนวนลงนะคะคำว่า diminishing number มันหมายถึงจำนวนที่มันลดลง ทีนี้ถ้าเรายังรู้สึกไม่เคลียร์ว่าเอ๊ะ diminishing number มันคือยังไง เราย้อนขึ้นมาอ่านตรงช่วงบรรทัดนี้สักนิดหนึ่งนะคะ ที่เขาบอกว่า over time the supply of cinnamon trees on the island became nearly exhausted. Nearly exhausted ตรงนี้มันหมายถึงใกล้หมดคำว่า exhaust นะคะ ถ้าเราใช้เป็น verb มันจะหมายถึงใช้จนหมด ใช้จนร่อยหรอ ในที่นี้หมายถึงต้น cinnamon นั่นแหละ คือเหมือนเขาเอา cinnamon เนี่ยไปขายแบบขายเยอะมากเลยจนปริมาณต้น cinnamon มัน nearly exhausted ก็คือมันมันเหลือน้อยมากมันใกล้หมด เราก็เลยจะรู้ว่า อ๋อ โอเค เพราะว่ามัน nearly exhausted นี่เองมันก็เลยมี diminishing number ก็คือจำนวนของมันลดลง เราอ่านเหมือนให้พอจับประเด็นให้ได้ประมาณเนี้ยค่ะ ว่าต้น cinnamon ที่มันเติบโตตามธรรมชาติอะมันลดจำนวนน้อยลง ชาวดัตช์ก็เลยปลูกต้น cinnamon ขึ้นมาเพื่อทดแทนนะคะ แต่ว่าเรายังไม่เจอตรงไหนที่เปรียบเทียบเลย อย่าลืมโจทย์ของเรานะคะ โจทย์ของเรากำลังเปรียบเทียบอยู่ว่าต้นไม้ที่ปลูกโดยชาวดัตช์มันให้ผลผลิตมากกว่าต้นไม้ที่โตตามธรรมชาติ แต่จากที่เราอ่านเมื่อกี้คือเขาไม่ได้เปรียบเทียบกันเรื่อง quantities of cinnamon คือไม่ได้พูดถึงเรื่องปริมาณหรือผลผลิตอะไรเลยแปลว่าข้อนี้เราจะตอบเป็น not given นะคะ เพราะว่าไอ้ตรงเปรียบเทียบเนี้ยมันไม่มีการเอ่ยถึงใน passage เลย อย่างข้อ สาม เนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะเจอต้นไม้ทั้งสองประเภท แต่ถ้า passage เขาไม่ได้เปรียบเทียบต้นไม้สองประเภทนี้ เหมือนอย่างที่โจทย์บอก ยังไงก็ต้องเป็น not given คือในความเป็นจริงที่เกิดขึ้นเนี่ย ต้นไม้ที่ปลูกโดยชาวดัตช์อาจจะให้ผลผลิตมากกว่า หรือว่าน้อยกว่า ต้นไม้ที่มันโตตามธรรมชาติก็ได้ แต่เพราะ passage ไม่ได้พูดถึง ไม่ได้เอ่ยถึงตรงนี้เลย เราก็เลยสรุปเอาเองไม่ได้ค่ะ วิธีการทำโจทย์ true false not given ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ